ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลย
ทำไมเจ้าไม่ใช้พลังเต็มที่ล่ะ ถ้าอย่างนั้น ข้าจะบังคับเจ้าให้ใช้พลังเต็มที่ อาณาเขตดาบไม่วอกแวก
แม้แต่จักรพรรดิดาบก็ตระหนักได้ถึงวิชาเฉพาะนี้ในขอบเขตราชาเทวะ ข้าไม่คิดว่าเจ้าสามารถเชี่ยวชาญมันได้ในขอบเขตจิตวิญญาณเทวะ
เจ้าจริงจังกว่านี้ได้ไหม
นี่คือความแข็งแกร่งที่ขอบเขตจิตวิญญาณเทวะสามารถมีได้หรอ ไม่เพียงแต่พวกเขามาจากรุ่นเยาว์เท่านั้น ทั้งสองคนมีอายุไม่เกิน30ปี
ไม่แปลกใจที่พวกเขาถูกเรียกว่าบุตรแห่งเทพ
สมแล้วที่เป็นผู้สืบทอดของจักรพรรดิดาบ มันนานมาแล้วตั้งแต่ที่ข้าได้เห็นเลือดของตัวเองครั้งล่าสุด ถ้าอย่างนั้นต่อไป มาประชันดาบกัน เอาละ มาสู้กันดีกว่า เหยี่ยววายุ หมีศิลา หมาป่าอัศนี ไม่เพียงแต่เขาบ่มเพาะพลังลมปราณ3ชนิดเท่านั้น เขายังสืบทอดสายเลือดศักดิ์สิทธิ์3ประเภทอีกด้วย เด็กคนนี้เป็นสัตว์ประหลาดจริงๆ สามารถฝึกฝนพลังลมปราณ3ชนิดได้สำเร็จถือเป็นขีดจำกัดสูงสุดของบุคคล และการสืบทอดพลังศักดิ์สิทธิ์3ประเภทก็เช่นกัน นับประสาอะไรกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์บูรพา มีผู้คนไม่เกิน 20 คนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งนี้แม้แต่ในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรเทพเจ้าทั้งหมด
มีเด็กรุ่นใหม่หลายคนที่มีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดา แต่ข้ามักจะรู้สึกเสมอว่าพวกเขาเกิดมาเพื่อเผชิญหน้ากับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับเราในที่สุด
เคล็ดวิชาทำลายดวงดาว การปะทะกันระหว่างพวกเขาสองคนทำให้เกิดรอยแยกมิติปรากฏขึ้น
ตั้งแต่หลัวฉางเชิงปลดปล่อยพลังเต็มที่ ความแข็งแกร่งของเขาก็กลายเป็นการกดขี่ข่มเหงอย่างไม่น่าเชื่อ แต่จวินซี่เล่อยังสามารถต่อกรกับเขาได้จริงๆ
ไม่ นางแทบจะทนไม่ไหว จวินซี่เล่อจะถูกปราบปรามอย่างสมบูรณ์ในอีกไม่นาน
หลัวฉางเชิงแข็งแกร่งอย่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ
แม่นางจวิน หากเจ้ามีไพ่เด็ดให้นำออกมาตอนนี้ ไม่เช่นนั้นเจ้าจะแพ้ในครั้งต่อไป
ก่อรูป ค่ายกล
นั่นคืออะไร
ค่ายกลดาบดาวหาง หนึ่งในวิชาอันโด่งดังของจักรพรรดิดาบ เมื่อค่ายกลสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างในสังเวียนจะถูกบีบคั้นจนกลายเป็นความว่างเปล่า
จัดมา อาณาเขต การโจมตีของหมาป่า เล่ห์เหลี่ยมสุดท้าย
รับการโจมตีดาบหมื่นเล่มของข้าไป มันจบแล้ว
ท่านอาจารย์ ข้าขอโทษ ข้าแพ้แล้ว
เจ้าได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว และผลงานของเจ้าวันนี้ก็คู่ควรกับชะตากรรมของเจ้าในฐานะผู้สืบทอดของจักรพรรดิดาบแล้ว
จวินซี่เล่อได้ออกจากสังเวียนประทับเทพ และพ่ายแพ้ในการแข่งขัน นางจะเข้าสู่กลุ่มผู้แพ้ และต่อสู้ในรอบที่ 5 ของการแข่งขันของกลุ่มผู้แพ้ในวันพรุ่งนี้ หลัวฉางเชิงชนะ เขาจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของกลุ่มผู้ชนะ ขอบคุณท่านฉูฮุย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ